เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเอง วันนี้ควรพฤหัสบดีครับที่ Server Global หรือ Server โลกเนี่ยมีการเพิ่มตัวละครในโหมด Tarot Crystal เข้ามาทั้ง survivor แล้วก็ hunter ซึ่ง hunter นี่ผมเคยทำไปแล้วส่วนทางด้านของ survivor ยังไม่มีการเพิ่มเติมเข้าไปในคลิปนี้เราเลยจะมาเพิ่มกันให้ทุกคนได้ดูฮะ ตัวละครแรกของ survivor ครับนั่นคือเจ้าโจรหรือว่า Thief นั่นเอง เมื่อทางด้านของเจ้าโจรครับได้รับพลังวิเศษจากลูกแก้วเวทมนต์มาแล้วครับจะทำให้การเก็บชาร์จในการส่องไฟฉายเนี่ยน้อยลง จากเดิมเนี่ยเมื่อเก็บชาร์จได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะทำให้ hunter หรือผู้ไล่ล่าติดสถานะใบ้ไม่สามารถใช้ item skill แล้วก็ความสามารถได้ แต่ตอนนี้ครับถ้าเกิดเราเก็บทางด้านของลูกแก้วเวทมนต์การส่องไฟฉายไปที่ hunter ครับเพียงคุณเก็บชาร์จแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จะทำให้ hunter คนนั้นๆติดสถานะใบ้หรือใช้ทางด้านของ skill ไม่ได้ เพื่อนๆลองสังเกตหลอดสีเหลืองด้านล่างดูดีๆ มันจะมีขีดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับจากเดิมจะต้องเก็บชาร์จถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราก็จะทำให้ hunter ติดสถานะใบ้หรือใช้ skill ไม่ได้เร็วขึ้นนั่นเองครับหลายคนสอบถามมาครับผมว่าสปอตไลท์มีผลเหมือนกันไหมบอกเลยว่าสปอตไลท์มีผลเหมือนกันเลย ก็คือเมื่อเราวางทางด้านของสปอตไลท์ไปจะมีการเก็บชาร์จอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เมื่อถึงขีด สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทางด้านของ hunter ก็จะติดสถานะใบ้ใช้ skill และความสามารถไม่ได้นั่นเองครับ ตัวละครตัวที่สองนั่นคือ Lawyer หรือว่าทนายหนุ่มครับเมื่อเขาเก็บทางด้านของพลังวิเศษจากลูกแก้วเวทมนต์มาแล้วครับการใช้แผนที่หรือว่า map ของเขาจะทำให้เพื่อนร่วมทีมทุกๆคนรวมถึงตัวของเขาครับจะเห็นผู้เล่นทุกคนในแผนที่ โดยถ้าเกิดเป็นฝ่ายตรงข้ามครับเราจะเห็นออร่าของเขาเป็นสีส้มๆส่วนถ้าเกิดทีมเดียวกันจะเห็นเป็นสีทองๆนั่นเองคราวนี้ผมจะให้เพื่อนร่วมทีมของผมครับเป็นคนกดแผนที่กันบ้างเพื่อนๆจะได้เห็นได้เลยว่าเราสามารถมองเห็นออร่าของเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆรวมถึงฝ่ายตรงข้ามได้เช่นเดียวกันนั่นเอง ซึ่งการเห็นออร่าเนี่ย hunter ก็สามารถมองเห็นออร่าของฝ่ายเดียวกัน และก็ออร่าของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วย ซึ่งจะทำให้ทางด้านของ hunter เนี่ยไล่ล่าทางด้านของ king หรือว่าราชาฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ ตัวละครตัวที่สามที่ถูกเพิ่มเข้ามาในโหมด Tarot Crystal นั่นคือ The Mind's Eye หรือว่าหญิงสาวตาบอดนั่นเองสำหรับทางด้านของ The Mind's Eye ครับเมื่อมีการเก็บลูกแก้วมาแล้วนะครับผมและการเคาะไม้เท้าของเขาจะส่งผลให้ตัวของเขาสามารถถอดรหัสหรือ decode เครื่องได้เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบห้า วินาทีครับตอนนี้ผมจะกดให้ดูครับเห็นไหมครับมันจะมีบอกว่าเราสามารถทำการถอดรหัสเครื่อง cipher ได้เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะส่งผลกับคนที่เคาะไม้เท้าเท่านั้น ถ้าเกิดมีเพื่อนร่วมทีมเป็นตัวตาบอดเหมือนกันและเคาะไม้เท้าจะไม่ส่งผลให้กับตัวเรา ใครเคาะไม้เท้าก็จะส่งผลให้กับตัวตัวนั้นเท่านั้นเองครับ มาดูกันต่อครับตัวละครตัวที่สี่ได้แก่ Embalmer หรือว่าช่างแต่งหน้าศพครับเมื่อใดก็ตามที่เก็บทางด้านของพลังวิเศษจากลูกแก้วเวทมนต์มาแล้วครับทางด้านของโลงศพของเขาจะเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตวางโลงศพไว้ก่อนละกันผมจะวางโลงศพไว้ตรงนี้ครับและเมื่อใดก็ตามที่เราโดนโจมตีจนล้มหรือว่าโดนจับนั่งที่เก้าอี้ครับเราจะเลือกได้ครับผมว่า เราจะไปเกิดที่โลงศพหรือไม่ โดยถ้าเกิดเราเลือกไปเกิดที่โลงศพครับ จะไม่มีการนับเวลาถอยหลัง จะทำให้เราสามารถเกิดจากโลงศพได้เร็วขึ้น แล้วก็หลบหนีทางด้านของ hunter หรือว่าอัศวินในฝ่ายตรงข้ามได้เร็วมากขึ้น เมื่อเรามาเกิดอยู่ที่โลงครับ จะมีทางด้านของไทครับผมติดอยู่ที่ตัวของเราประมาณ สิบห้า วินาที นอกจากนั้นทางด้านของ item ของเรายังคงสามารถใช้งานได้อยู่เรื่อยๆครับ ไม่ว่าเราจะวางโลงให้เพื่อนร่วมทีมมาเกิดกี่ครั้งก็ตามสำหรับทางด้านของการวางโลงครับไม่จำเป็นที่จะต้องวาดหน้าของเพื่อนร่วมทีม เพียงแค่เราวางโลงศพเอาไว้แล้วเพื่อนร่วมทีมล้มลงนอนอยู่กับพื้นครับเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะให้เพื่อนร่วมทีมมาเกิดที่โลงหรือไม่นั่นเอง ซึ่งนี้ผมบังคับให้ทางด้านของเพื่อนร่วมทีมมาเกิดที่โลงก็จะเห็นว่าผมไม่ได้วาดรูปเลยนะและเพื่อนร่วมทีมก็มาเกิดที่โลง จากนั้นผมก็วางทางด้านของโลงศพเพิ่มไปอีก และถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมล้มอีก เขาก็จะมาเกิดที่โลงศพตรงนี้รัวๆนั่นเองครับ ไปดูกันต่อครับตัวละครตัวที่ ห้า ได้แก่ barmaid หรือว่าบาร์เทนเดอร์สาวครับเมื่อเขาได้รับพลังวิเศษจากลูกแก้วเวทมนต์มาแล้วครับการผสมไวน์สูตรพิเศษของเขาจะสามารถผสมได้เรื่อยๆแต่มีข้อกำหนดอยู่นิดนึงทางด้านของตัว barmaid เองจะดื่มไวน์สูตรพิเศษได้เพียงแค่ สอง ขวดเท่านั้น แต่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆของเราครับจะสามารถดื่มไวน์สูตรพิเศษได้แบบเรื่อยๆนั่นเอง แต่ตรงนี้ครับเรามีอาการบาดเจ็บอยู่ครับดื่มไวน์สูตรพิเศษไปก็จะมีการรักษาอาการบาดเจ็บการรักษาอาการบาดเจ็บจะรักษาได้เพียงแค่ขั้นเดียวไม่สามารถรักษาได้มากกว่านั้น คราวนี้ครับเพื่อนร่วมทีมของเรามีอาการบาดเจ็บครับเรายื่นไวน์สูตรพิเศษให้เขาทำการดื่มครับผมเมื่อเขาดื่มเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีการรักษาตัวเองนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็จะสามารถเขย่าเหล้าหรือว่าผสมไวน์สูตรพิเศษเพิ่มได้อีกและถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมของเราเจ็บอีกเราก็สามารถเอาไวน์สูตรพิเศษหรือว่าไวน์ดับลินเนี่ยให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เรื่อยๆนั่นเองครับซึ่งบอกไว้เลยว่าค่อนข้างจะดีมากๆในโหมด Tarot Crystal นั่นเองครับ ตัวต่อไปครับนั่นคือ Postman หรือว่าบุรุษไปรษณีย์ครับผมทำการทดสอบอยู่หลายรอบมากๆครับผมรวมถึงให้น้องๆเนี่ยทำการทดสอบเช่นเดียวกันครับซึ่งเราหาไม่เจอเหมือนกันว่ามันมีการอัปเดตหรือว่ามีการ buff อะไรเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการปล่อยหมากัดหรือว่าการส่งจดหมายทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับผมหากว่าเพื่อนคนไหนรู้ว่าบุรุษไปรษณีย์หรือว่า Postman เนี่ยทำอะไรได้ในโหมด Tarot Crystal เนี่ยก็คอมเมนต์บอกเราหน่อยแล้วกันนะครับผม ไปดูกันต่อครับตัวละครอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามาในโหมด Tarot Crystal นั่นก็คือ Entomologist หรือว่านักกีฏวิทยานั่นเองสำหรับนักกีฏวิทยาครับผมเมื่อเขาได้รับพลังวิเศษจากลูกแก้วเวทมนต์มาแล้วครับฝูงแมลงของเขาจะมีความอดทนมากขึ้นนั่นเองครับจากตรงนี้ครับเมื่อทางด้านของ hunter ทำการโจมตีทางด้านของฝูงแมลงทางด้านของชาร์ตรงมุมขวาล่างเนี่ยจะลดไปทีละนิดทีละนิดครับผมทำให้ทางด้านของ hunter จะต้องทำการโจมตีฝูงแมลงถึงสิบครั้งนะครับผมถึงจะสามารถทำลายฝูงแมลงออกไปได้นั่นเองนอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งความสามารถครับใน patch ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิด hunter โจมตีทางด้านของฝูงแมลงและเราเรียกทางด้านของฝูงแมลงมาเนี่ยทางด้านของไอคอนที่แสดงเลือดของฝูงแมลงเนี่ยมันจะเหลืออยู่ครึ่งเดียวแต่ตอนนี้มันจะเป็นการ reset แบบว่าตัวผึ้งของเราจะอยู่เต็มตัวแบบเดิมนั่นเองนะครับผมก็คือไม่ใช่ว่าตีสองครั้งแล้วหายไปมันก็คล้ายๆกับตอนก่อนโดน nerf แหละครับผมแต่ตอนนี้มาอยู่ในโหมด Tarot Crystal ก็จะสามารถป้องกันทางด้านของการตีฝูงแมลงและหายไปโดยทันทีได้นั่นเองครับ ตัวละครตัวต่อไปครับนั่นคือจิตรกรหรือว่า Painter ครับเมื่อทางด้านของ Painter ได้รับพลังวิเศษจากลูกแก้วเวทมนต์มาแล้ว เขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปจดจำใบหน้าของ hunter ครับเขาจะสามารถวาดรูปได้เลยโดยทันทีครับแต่ว่า item ของเขาก็จะใช้ได้เพียง สอง ครั้งเหมือนเดิมนะครับผมนอกจากนั้นครับการวางรูปวาดเอาไว้และมี hunter มาดูทางด้านของรูปวาด หรือว่าถูกสะกดจิตอยู่ที่รูปวาดครับจะได้รับเวลาในการสะกดจิตมากขึ้น จากเดิมเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดห้า วินาที แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีลูกแก้วเวทมนต์ครับทางด้านของ hunter ครับจะต้องดูรูปวาดเนี่ยนานขึ้นครับเป็นระยะเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด วินาทีนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่ค่อนข้างดีครับเพราะว่า หกถึงเจ็ด วินาทีเราก็สามารถฉีกหนีทางด้านของ hunter ไปได้ค่อนข้างไกลเหมือนกัน ตัวละครตัวสุดท้ายครับผมนั่นคือ Toy Merchant นั่นเองนะครับผมเมื่อเขาได้รับพลังวิเศษจากลูกแก้วเวทมนต์มาแล้วครับการกระโดดทางด้านของม้ากระโดดของเขาเนี่ยจะไม่มีการติด cooldown จะสามารถกระโดดได้เรื่อยๆจากตรงนี้ครับผมมีการวางทางด้านของม้ากระโดดเอาไว้เนี่ยสี่อันนะครับผมก็คือให้เพื่อนร่วมทีมวางด้วย เมื่อเรากระโดดไปหนึ่งครับผมจริงๆจะต้องรอ cooldown แต่เราไม่ต้องรอ เราสามารถกระโดดอันที่สองได้เลย และสามารถกระโดดอันต่อไปต่อไปต่อไปได้แบบเรื่อยๆนั่นเองครับนี่ก็คือเป็นความสามารถแรกของ Toy Merchant หรือว่าคนขายของเล่นฮะอีกหนึ่งความสามารถนั่นก็คือการใช้งานเครื่องร่อนครับผมสำหรับเครื่องร่อนครับเมื่อเราใช้งานมันแล้วครับเราจะได้ระยะทางที่ไกลกว่าเดิม แล้วก็มีการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าเดิมด้วยนั่นเองครับซึ่งอีกหนึ่งคนครับผมที่ตกลงไปแล้วนั่นคือฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ได้มีการเก็บลูกแก้วเวทมนต์ก็จะได้ระยะที่ใกล้กว่าตัวของเรานั่นเองครับและนี่คือความสามารถของ survivor ทั้งหมดครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในโหมด Tarot Crystal นั่นเอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดี หรือว่าตัวไหนมีความสามารถมากกว่าที่ผมอธิบายไป ก็สามารถพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนั่นเองสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณน้องๆทุกๆคนครับที่มาช่วยทำการรีวิวทั้ง เจ็ด ท่านเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมและคลิปนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงบ๊ายบายสวัสดีครับ